กินส้มตำทีก็ต้องกินใส่ถาดวันถาดก็ต้องมีฝาปิดแบบนี้ถึงจะแซ่บอยู่ยโสธรเมนูหลักของที่นี่เลยก็แทบจะเป็นส้มตำนี่แหละค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ตำทีก็ตำเป็นถาดวันนี้พี่เมย์ได้ถาดอลูมิเนียมอย่างดีมาเลยค่ะขานะคะ สามารถใส่ได้ถอดได้แบบนี้เลยชอบเลยก็คือฝาปิดใส่นะคะ เวลาเราตำส้มตำแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีถาดใหญ่ๆแบบนี้ละค่ะเอาไว้ใส่ส้มตำแล้วอีกอย่างที่เลี่ยงไม่ได้เลยก็มันเป็นน้ำปลาร้านะเนาะก็คือแมลงวันค่ะทุกคนพี่เมย์ก็เลยซื้อถาดอลูมิเนียมตัวนี้มานะคะ เอาไว้สำหรับกินส้มตำโดยเฉพาะเลยเวลาที่เรายังไม่กินนะคะ เราก็สามารถเอาฝาเนี่ยครอบปิดไว้ป้องกันแมลงวันป้องกันฝุ่นเข้าอาหารของเราได้ค่ะ หลงโง่อยู่ตรงนานทุกคนก็ไม่บอกคลิปข้างหลังพี่เมย์เลยตัวต้นเรื่องเนี่ยเห็นไหมทุกคนพี่เมย์ใส่หูพี่ลงคลิปวิธีใส่เรียบร้อยเราก็ว่าอยู่ทำไมเขาทำให้แบบใส่ยากขนาดนี้สรุปพี่เมย์ใส่ผิดทุกคนยาดมแก้ง่วงรสมิ้นท์ในราคาไม่กี่สิบบาทโอเคตรงที่มีสายห้อยมาให้เราด้วยเวลาเราใช้งานก็จะได้สะดวกพี่เมย์ใส่ผิดเองแหละไม่เป็นไรคราวนี้รู้แล้วแล้วก็คิดว่าจะสั่งอีกหลายสีเลยนะเพราะว่ามันดมแบบชื่นใจมากๆทุกคนสามารถไปเลือกกลิ่นได้เลยยาดมเป็กของเรามีกลิ่นเยอะมากๆเลยแล้วก็เย็นสะใจมากๆถ้าใครอยากได้นะกดที่ตะกร้าได้เลย วันนี้มาป้ายยากระเป๋าสตางค์หนังจากแบรนด์บอสแทนเทนค่ะ ดีไซน์กระเป๋าเรียบหรูมีความคลาสสิก ตัวหนังกระเป๋าตัดเย็บมาอย่างดีเลยนะคะ กระเป๋าเขามาพร้อมกับกล่องสวยงาม และก็การ์ดใบนี้เลยค่ะ แบรนด์บอสเทนเทนไม่เคยทำให้เราผิดหวัง มาดูกระเป๋าสตางค์ของเรากันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้เขามีให้เราเลือกถึงสี่สีด้วยกันเลยนะคะ สีที่พี่เมย์เลือกมาวันนี้จะเป็นสีกาแฟค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์แบรนด์แท้ของบอสแทนเทนที่ราคาแค่ร้อยกว่าบาทเองค่ะแอบกระซิบเลยนะคะ เราได้มาในราคาที่ร้อยกว่าบาทจริงๆ รู้ว่าเขาลดราคาแค่ช่วงนี้หรือเปล่า แต่ถ้าเพื่อนเห็นราคาร้อยกว่าบาทให้รีบจับจองเลย เพราะน้องเป็นบอสแทนเทนแท้เลยค่ะ ซื้อให้เป็นของขวัญสำหรับท่านชายก็ได้ เป็นกระเป๋าสตางค์หนังดีมาก และกระเป๋าใบนี้ใส่บัตรได้เยอะมากๆเลยค่ะ มีช่องใส่แบงค์ได้ทุกแบงค์เลยนะคะ สามารถใส่แบงค์ได้เยอะมากๆ แล้วกระเป๋าก็ไม่เสียทรงด้วยค่ะบอกแล้วนะว่ากระเป๋าแบรนด์แท้ราคาร้อยกว่าบาทรีบเลยสืบจมูกอะไรเนี้ยที่มันเข้ายากๆตรงแก้มนะคะ ตรงหนวดตรงอะไรเงี้ยถูๆสักพักเดียวสิวเซียนลอกออกมาหมดเลยอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ตอนนี้คือสภาพหลังจากอาบน้ำเสร็จเตรียมจะมาแต่งหน้า แต่ก่อนจะแต่งหน้าพี่เมย์ขอมาทดสอบอันนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นเจลขัดผิวหน้านะคะ ที่พี่เมย์ได้มาเนี่ยมันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งก็คือได้มาสองหลอดแบบนี้เลยค่ะ เป็นเจลใสที่ทุกคนอยากขัดหน้าตรงไหนนะ พวกสิวเซียนตามจมูกตามแบบเนี่ยเห็นไหมช่องหลืบจมูกอะไรเนี่ยที่มันเข้ายากๆตรงแก้มนะคะ ตรงหนวดตรงอะไรเงี้ยถูๆสักพักเดียวสิวเซียนลอกออกมาหมดเลยทุกคนขัดเซลล์ผิวเก่าทำความสะอาดล้ำลึกคงความชุ่มชื้นหนึ่งแถมหนึ่งในตะกร้าจ้า
ขัดเซลล์ผิวเก่าของเราออกนะคะหลังจากขัดผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถใช้ทิชชู่เช็ดออกได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนล้างน้ำออกตามก็ได้หรือว่าไม่ล้างน้ำก็ได้ทุกคนถ้าซื้อในตะกร้านี้คุ้มมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งแถมหนึ่งทุกคนจะได้ไปถึงสองหลอดมันจะขัดเซลล์ผิวเก่าของเราออกนะคะยังคงความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าของเราอาบผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแต่งหน้าแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า สั่งมาทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้นะคะ รวมแล้วประมาณร้อยกว่าบาทตรงนี้เปิดสามารถเติม
ตรง
refill ที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะคะ วิธีใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากกดกดแล้วก็รูดกดกดแล้วก็รูดแบบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่เมย์จะลองแค่ครึ่งกระจกก่อนนะคะกระจกรถเนี่ยคือไม่ได้ล้างเลยนะ
ตัวนี้เป็นชุดเช็ดฟิล์มรถยนต์นะคะ
สะอาดเงาวับเลยตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะ ใส่น้ำยาลงไปแล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มเป็นฟองออกมาแล้วก็ทุกคนก็ใช้งานได้แบบนี้เลย แล้วก็เอาน้ำฉีดได้เลยค่ะ เซตนี้คุ้มมากค่ะ แปะไว้ที่ตะกร้าเหลืองใต้คลิปนี้เลย ค่ะแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงกันแดดทุกครั้งนะคะพี่เมย์ขอทาเซรั่มของเคียโนตก่อนทีนี้จะใช้เป็นของเคียโนตหมดเลยนะคะ
ก็จะ ค่ะ
จะใช้ สอง ตัวก็คือเซรั่มวิซีนะคะกับเซรั่ม boost ผิว ลงเซรั่มเรียบร้อยก็มาต่อที่งานผิวกันเลยทุกคนรู้จักครีมขี้เกียจไหมคะ
ทุก
อันนี้เป็น tone up พร้อมกันแดดในตัวเนื้อสัมผัสบางเบานะคะ อยู่ในแบรนด์เดียวกันกับครีมขี้เกียจเลยทุกคน ตัวนี้เนื่องจากกันแดดด้วยนะคะ ทาเยอะได้เลย พี่เมย์จะเป็นคนที่ชอบทากันแดดเยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวมันก็กลืนไปกับผิวเองนะคะ เห็นขาวๆแบบนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวมันก็จะกลืนไปกับผิวของเรานะคะ เราก็เริ่มแต่งหน้าต่อได้เลยเนี่ยง่ายไหมแค่ทา tone up และมันก็เป็นกันแดดด้วยในตัวนะคะ พร้อมปกปิดด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะนะคะ เป็นคนที่แต่งหน้าน้อยๆอยู่แล้วเหมือนพี่เมย์นะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ง่ายมากๆเลยแบรนด์นี้นี่เขาทำมาให้แบบเหมาะสำหรับสาวขี้เกียจอย่างพี่เมย์สุดๆเลยค่ะสั่งมาสองหลอดแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยค่ะ
ค่ะ